คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ ในงวดวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ หาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับผม FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับ ผมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันที่ 3 นะครับ 3 พฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2564 เลขที่ออก 6 7 9 6 5 9 เลขมาสูงเลยนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับผม 659 นะครับผม 6 6 7 9 6 5 9 นะครับผมสำหรับตัวเลขงวดที่แล้วนะครับผมก็เข้าเฉพาะเลขในตารางนะครับสำหรับชุดสูตรนะครับผมงวดนี้ งวดที่2เสร็จเขานะครับผมเข้าก็คือเข้านะครับหลุดก็คือหลุดนะครับแอดมินก็ อาจจะทำไปตามความจริงงวดที่แล้วจับไม่ได้นะครับงวดที่แล้วจับได้1นะครับผมกับ0นะครับผม ในตารางเข้านะครับผมเข้า95นะครับผมเนาะ จับไม่ได้นะครับวันพุธที่แล้วเนาะแต่ว่าเลขในตารางมีนะครับเลขในตารางเข้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของสูตรของมังกรทองนะครับผมเนาะแอดมินก็จะทำไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับ ของสูตรมังกรทองใช้ได้กับ หวยลาวพัฒนานะครับแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับผมมีพี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับหวยไทยก็จะใช้สูตรนี้นะครับ สำหรับฮานอยใช้ไม่ได้นะครับสำหรับสูตรนี้เนาะ หวยฮานอยใช้ไม่ได้นะผม ใช้ได้เฉพาะไทยนะครับผมไทยก็เข้าบ่อยนะครับผมเข้าดีนะครับผมเนาะนี่ในงวดวันที่16ก็เข้านะครับผม เลขที่ออก070935มาหมดเลยนะครับเลขในตารางมาหมดเลยนะครับ สำหรับวันศุกร์นะครับ ที่1ตุลานะครับเลขที่ออก577171 1771ก็มานะครับผมมาเลขบนนะครับ83ก็มาเลขล่างนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแม่นพอสมควรนะครับ สำหรับงวดวันที่16นะครับวันที่16นะครับ16 ตุลาคมนะเลขที่ออก72นะครับเลขบนนะครับผม372นะครับ386 372มานะครับผม7227แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับผมใช้ได้เลยสูตรนี้นะครับก็ทำไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันจันทร์นะครับผมเลขที่ออก 273นะครับ073นะครับผม7มานะครับ073นะเลขท้ายตรงตัวเลขล่างออก959มานะครับผม นะครับสำหรับสูตรนี้ก็มานะครับใช้ได้ทั้งไทยนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับผมในงวดวันที่เท่าไหร่นะวันที่3ที่ผ่านมานะครับเลขที่ออก9559นะครับผม มานะครับผมเลขในตารางมาอยู่นะครับแต่ว่าแอดมินไปจับตัวบนนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับสำหรับอีทีพี่น้องก็จับคู่ได้เลยนะครับ สำหรับงวดต่อไปจะเป็นวันศุกร์นะครับผมแอดมินก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับผมเนาะกับสูตรของมังกรทองนะครับแล้วก็ สูตรจากทางช่องผสมกันนะครับสำหรับ1กับ3เรา1เขา1นะครับงวดที่แล้วให้เด่นอยู่ที่1ก็เข้าบนล่างเลยงวดนี้ว่าจับ1ไม่มานะครับผมตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ก็มาดูชุดเจาะ2ตัวนะครับผมตัวเลขก็ได้ลงมาเรียบร้อยนะครับผมคัดลงมาตารางเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเลข6เลข1เลข0เลข4เลข5เลข3นะครับเลขในตารางมี6ตัวนะครับแอดมินก็จะคัดออกมา2คู่เน้นๆเลยนะครับ2คู่เด่นๆนะครับผมก็ทำไปตามสูตรเนาะนะครับจะคัดออกมา2คู่แล้วก็จะกันให้คู่1นะครับจากเลขสูตรจากทางช่องนะเลขกันนะครับ ก็จะคัดเลข6เลข5นะครับผมตัวเด่นคือ6กับ5นะครับสายวิ่งสายรูด6กับ5นะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเด่น5นะครับก็จะเจาะออกมา3คู่นะครับก็จะมี05 53 54นะครับเด่นๆก็จะเป็น0550นะครับสูตรจากทางช่อง 5335นะครับสำหรับ54ก็ต้องลองนะครับผมอันนี้ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชอบ05นะครับ สำหรับตัวที่2ก็เจาะ6นะครับ เด่น6นะครับ FC พี่น้องเด่น6ก็จะมีอยู่60 46แล้วก็6 69นะครับก็จะมี6006 4664นะครับตัวเด่นนะครับ สำหรับ69ก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ69นะครับ สำหรับตัวเลขเนาะแล้วแอดมินก็จะให้ลองอีกคู่หนึ่งบางทีก็จะเข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับผมเนาะถ้าชื่นชอบตัวไหนก็ค่อยจับค่อยบายนะครับ เอามาดูชุดรองรูดนะครับก็จะให้อยู่ที่9นะครับผม ชุดรองรูดก็ให้อยู่ที่9นะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับเด่นนะครับอันนี้สูตรจากทางช่องนะครับก็จะมี49 69 09นะครับก็ขอเข้า3ตัวตรงเลย ก็จะมี4994 6996นะครับสำหรับ09ก็ต้องลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ09นะครับผม บางทีก็จะเข้าทั้ง3ตัวเลยที่แอดมินเอามานะครับผมบางทีก็จะเข้า1ตัวนะครับผม ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับผมก็สามารถเลือกในตารางได้เลยก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเป็นเลขสูตรจากทางช่องนะครับสามารถจับคู่จับวินได้เลยนะครับคัดพิเศษมาอย่างดีนะครับงวดที่แล้วก็เข้า95นะครับผมเลขในตารางเนาะเข้า95นะครับผมเลขบนนะครับเลขบน ลาวพัฒนาจะเอา95เป็นบนนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมก็โอเคนะครับ มาไปกันต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับก็จะเจาะอยู่ที่605เจาะให้3คู่นะครับ053นะครับแล้วก็9949นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุดเด่นๆ3ตัวนะครับ สำหรับชุด4ตัวนะครับผมก็จะมีอยู่ที่นะครับ4605นะครับ0653 6949นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ชุด4ตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันไว้ให้นะครับผม3คู่นะครับก็ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับก็จะมี55 66แล้วก็99นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่5พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับผมก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดแชร์แอดมินด้วยนะครับถ้าชื่นชอบนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชอบแนวทางสูตรเจาะ2ตัวนะครับเน้นๆนะครับรูดอยู่ที่6กับ5นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับขอ FC พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนนะครับ FC พี่น้องเล่นการพนันในทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความลุ้นเพื่อความบันเทิงนะครับว่าตัวเลขของแอดมินนะครับสูตรคำนวณสูตรเจาะ2ตัวนะครับจะเข้าไหมนะครับวันที่5พฤศจิกายนนะครับตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียวนะครับสูตรวิ่งบนสูตรวิ่งล่างนะครับหรือว่าสูตรวิ่งเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆมา FC พี่น้องให้รับชมนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมเฮงๆปังๆนะครับขอให้เข้า3ตัว4ตัวเลยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ